วันนี้เราจะมาพูดถึงกระเทียม เครื่องเทศ และสมุนไพรที่มีกลิ่นฉุนเป็นเอกลักษณ์ แต่กลับเป็นหัวใจสำคัญของอาหารเกือบทุกเชื้อชาติบนโลกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแกงไทย สเต็กฝรั่ง หรือกิมจิเกาหลี ก็ต้องมีกระเทียมเข้ามาเพิ่มความอร่อยและความหอม แล้วรู้ไหมคะ ว่าเจ้ากระเทียมหัวเล็กๆนี้ มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานกว่า ห้าพัน ปี และมีความสำคัญทั้งในฐานะอาหาร ยา และเครื่องรางของขลังมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับช่อง Eatology เส้นทางอาหารกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาตามรอยเส้นทางของกระเทียม ว่าพืชหัวที่มีกลิ่นแรงชนิดนี้มาจากที่ไหน ทำไมถึงได้รับความนิยมข้ามยุคสมัย และการเดินทางของมันมีผลต่ออารยธรรมโลกอย่างไร เรามาดูกันเลยค่ะ กระเทียมจัดเป็นพืชโบราณที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่เอเชียกลาง โดยเฉพาะบริเวณเทือกเขาเทียนซาน ซึ่งกินอาณาบริเวณตั้งแต่จีนตะวันตกไปจนถึงคีร์กิสถานและคาซัคสถาน หลักฐานทางโบราณคดีที่เก่าแก่ที่สุด พบกระเทียมฝังอยู่ในหลุมศพที่มีอายุราว ห้าพันห้าร้อย ปี ทำให้เราเชื่อว่ามนุษย์รู้จักการใช้ประโยชน์จากกระเทียมมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยค่ะ จากเอเชียกลาง กระเทียมได้แพร่หลายยังไปอารยธรรมโบราณต่างๆ โดยเฉพาะในอียิปต์โบราณ ชาวอียิปต์ไม่ได้ใช้กระเทียมแค่เป็นอาหารเท่านั้น แต่ยังใช้เป็นยาสมุนไพรเพื่อรักษาอาการเจ็บป่วย และเชื่อกันว่าพวกเขาให้ทาสที่สร้างพีระมิดบริโภคกระเทียมเป็นประจำ เพื่อให้มีเรี่ยวแรงและแข็งแรงพอที่จะทำงานหนักได้ แสดงถึงความเชื่อในคุณสมบัติบำรุงกำลังของมันค่ะ ต่อมาในยุคกรีกและโรมันโบราณ กระเทียมยังคงมีความสำคัญทั้งในด้านอาหาร ยา และความเชื่อโชคลางค่ะ ชาวกรีกและโรมันบางส่วน เชื่อว่ากระเทียมมีอำนาจวิเศษ สามารถช่วยป้องกันภูตผีปีศาจ คำสาปแช่ง และสิ่งชั่วร้ายได้ ซึ่งเป็นความเชื่อที่ทำให้กระเทียมถูกนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างแพร่หลาย นอกเหนือจากการเป็นเครื่องปรุงรสที่ให้กลิ่นหอมแล้วค่ะ กระเทียมได้รับการเผยแพร่และนำติดเรือออกเดินทางไปยังโลกตะวันออก ผ่านเส้นทางการค้าขาย โดยมีบันทึกของมาโคโปโลที่แสดงให้เห็นว่ามีการนำกระเทียมลงเรือด้วยในการเดินทางสู่เอเชีย ในประเทศจีนและเกาหลี กระเทียมได้กลายเป็นส่วนสำคัญในการแพทย์พื้นบ้าน และการถนอมอาหาร เช่น กระเทียมดำของเกาหลี และกระเทียมลาบาของจีนค่ะ สำหรับไทย กระเทียมก็เข้ามามีบทบาทในครัวเรือนมาตั้งแต่สมัยโบราณเช่นกันค่ะ เชื่อกันว่าชาวจีนเป็นผู้นำเข้ามาเผยแพร่ ทำให้กระเทียมถูกนำมาใช้เป็นเครื่องเทศพื้นฐานในการปรุงอาหารไทยหลายชนิด เพื่อเพิ่มรสชาติที่จัดจ้านและกลิ่นหอม และยังใช้เป็นสมุนไพรในการรักษาโรคตามภูมิปัญญาไทยด้วยค่ะ ความสำคัญของกระเทียมในฐานะยาไม่ได้หายไปตามกาลเวลา แม้แต่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็มีบันทึกว่ามีการใช้น้ำกระเทียมทาบาดแผลของทหาร เพราะเชื่อในคุณสมบัติต้านการติดเชื้อ หรือเป็นยาฆ่าเชื้อตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นการตอกย้ำถึงคุณค่าทางยาที่สืบทอดกันมาของพืชชนิดนี้ค่ะ กระเทียมมีประโยชน์มหาศาลจากสารอะลิซิน ที่ช่วยลดไขมัน ลดความดันโลหิต ต้านอนุมูลอิสระ และเสริมภูมิคุ้มกัน แต่มีข้อควรระวังคือ ไม่ควรกินกระเทียมสดขณะท้องว่าง เพราะอาจระคายเคืองกระเพาะอาหาร และผู้ที่ต้องรับประทานยาละลายลิ่มเลือด ควรระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ เพราะกระเทียมมีฤทธิ์ต้านการจับตัวของเกล็ดเลือดอยู่แล้วค่ะ กระเทียมจึงเป็นพืชที่มีเรื่องราวการเดินทางจากเอเชียกลางไปทั่วโลกอย่างน่าทึ่ง เป็นทั้งอาหาร ยา และเครื่องรางที่อยู่คู่กับมนุษย์มาหลายพันปี ซึ่งแสดงให้เห็นว่าถึงแม้จะดูเป็นแค่หัวเล็กๆ แต่ก็มีอิทธิพลต่อสุขภาพ และวัฒนธรรมอาหารของมวลมนุษยชาติอย่างลึกซึ้งเลยค่ะ เราหวังว่าทุกคนจะรับความรู้จากเรื่องราวของกระเทียมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเมนูหน้า สวัสดีค่ะ